ต้องคอยเช้า คอยเย็น สันติไม่มา ให้เห็น หรือรักเล่น ฉาบฉวย หรือพี่ไปเจอ หญิงใหม่ ทำให้ใจ พี่เผลอทิ้งให้ กันต้องคอยกา หรือพี่ไปเจอ คนสวย หรือได้ลูกสาวอาเซีย หรือไป ได้เมีย คนรวย
อย่าคิดมากสิก้านตอง
ไม่คิดมากได้ไงเล่า นี่ก็หลายเดือนแล้ว พี่สันติไม่เคยมาหาก้านตองเลย เราสัญญาที่พี่สันติรับปากกับก้านตองเอาไว้ ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะลืมหรือเปล่า ก้านตองจะไปตามหาพี่สันติ
ถ้าก้านตองจะไปถ้างั้นพี่ไปด้วยแล้วกันนะ
ขอบใจพี่มากนะจ๊ะก้านตองให้สัญญา ถ้าเกิดว่าวันนี้ ก้านตองไม่พบพี่สันติ ฉันก็ต้องทำใจแล้วล่ะว่าเขาคงลืมฉันจริงๆรีบไปเถอะพี่
ดีแล้วก้านตอง